สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะซีกับพ่อใหญ่นะจ๊ะ พาพี่น้องมาเที่ยวจ้ะพาพี่น้องมาเที่ยว นะคะเขาย่างเข้าไปนี่พ่อใหญ่ว่าประมาณสี่ร้อยเมตรว่าซั่นนะคะ ไปหน่อยเขามาจ้ะมื้อนี้อากาศดีค่ะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวน้ำเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะคะ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูป้าป๊าสิเก็บพ่อเห็ดสิ โอ้เอามันดวดสิเก็บพ่อเห็ด <laughs> อะไร มันอะไรดุดมันเขาเนาะ สวัสดีครับ มันเดือด สวัสดีครับ มันเดือดสวัสดีครับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับ <laughs> มันดูด แลนยางหันเลยจ้ะ ยางจากหนทางมาเขามาสี่ร้อยเมตรนั่นจ้ะเนาะ ต้นทอกแกใบจ้ะนี่ น้อยไม่น้อยไม่ดอกแล้ว เต็มอยู่ค่ะ เป็นเห็ดเลยค่ะเห็นแต่เห็ดสายเบื่อ ฮะ
Som har laga herre.
อ๋อ
Fin bild.
เออ
Jeg kan gå tilbake. Det er legge leke på mm, deg.
เอออย่า โอ้
Ser du?
โอ้
Hei.
กวางมูด
Det er ikke lov å gå så langt.
เขาให้กวางมูดค่ะกวางมูดในหิน เนี่ยจ้ะพี่น้องเห็นบ่
Oh, jeg klarer både.
อันภาพเป็นเป็นรูปตัวกวางมูดเนี่ยจ้ะนี่เนาะ นี่ค่ะ
หกพัน
อ๋อนี่ค่ะ
หกพันปี
หกพันปี เขาเฮ็ดรูปตัวเนี่ยค่ะตัวกวางมูดไว้
I'm sorry,
ตั้งแต่หกนี่ค่ะ
Sorry,
หก
Kom!
เสีย
พันปี
Pappa, kom!
หกพันปีค่ะ
Pappa. Ja.
หก
Men det er jo
เซตติโอยกัมเมน
no meter.
นะคะ เป็นบอลนั้นรูปนะคะ กวางมูด อันนี้เป็นประวัติเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นรถไฟค่ะ เขาเจ้ามาขุดอันนั้นเฮ็ดหยังพี่น้อง นี่ค่ะขุดหินนี่ค่ะ เป็นอีหยังนี่พี่น้องมาเจ้าก็ขุดแบบนี้ไว้นี่ค่ะ ไปค่ะแล้วพาพี่น้องไปแคมปิ้งต่อจ้ะจะพายางมาหนีก่อนเนาะ จะพาพี่น้องไปแคมปิ้งต่อ แวะข้างพานมากค่ะเลยพามาเมืองเนาะ พามาชม อือหือ นี่ ฮะเดี๋ยวอันนี้สตรอเบอรี่นี่อะสตรอเบอรี่
โอเค
สตรอเบอรี่สุกแล้วจ้ะเอาไข่มันดุดนะลูกอะสตรอเบอรี่
Okay.
แล้วมาหาให้อีกนะ มาหาให้อีกนะสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่จ้ะพี่น้อง มันยังไม่สุกเลยลูก
Huh?
เอาเหรอเอาที่อ่ะยิบ นี่เหรอนี่
Uh, gonna have them, huh?
เต็มไปนะมันยังไม่สุกเลย
Mm-hmm.
มันยังไม่สุก มันไม่สุกไม่อร่อยอะ พอแล้วแหละไปเดินไปนู้นเดินขึ้นไปตรงนู้นเดินไปตรงนู้น
มาเลยก็มาละ
แม่แล้วเหรอ มันยังไม่สุกเลยลูก มันเยอะอยู่แต่มันยังไม่สุกวะพี่พี่ ขึ้นมา นี่ค่ะลาอยู่แดงแฮมพันในสุกจ้ะ ไปหาป้าป้าปะ
Hi, hi come train, mom from.
ยะยะ
Vi vi får de gör dig.
ยะ
Vi får göra dig.
พี่น้องจ้า อันนี้อันนี้มิ้นฝรั่งเอ้ยมิ้นอันนั้นปลาจ้านี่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 หอมคือขมิ้นเลย นี่ย้อน มิ้น นี่นี่ นี่จ้ะ อันนั้น อันนี้บัวบก อันนี้กินได้แล้วจ้ะพี่น้องตีคิดว่า นี่ค่ะ
Har du funnet
นี่นะ อันนี้ขมิ้น ขมิ้นปลาจ้ะนี่
Er du funnet, pappa?
เห็นไหมพี่น้อง นี่ค่ะเห็นบอเต็มอยู่นี่จ้ะ ขมิ้นปลาจ้ะเห็นบอนี่ ขมิ้นปลาขมิ้นปลาฮะ อะไรลูก จ้ะพี่น้องเขาสิไปตกปลากันเนาะค่ะ ยายจะพาไปตกฟังทางผลเนาะค่ะเนาะ พูนจ้ะมองซ้ายนั่นเนาะค่ะเนาะ จ้ะพี่น้องตอนนี้เข้ามาหอดมองจะมาไปไหนมาเล่นน้ำแล้วจ้ะ ก็จะมีมอง ให้ปิ้งย่างเนาะค่ะเนาะฮะ เดี๋ยววอม เดี๋ยว
Pappa, det var varm.
ค่ะ
Det var kjempevarm.
หาดใหญ่เลยค่ะ หาดใหญ่หาดสวยดีค่ะ ยายกำลังเตรียมอาหาร กินกันจ้ะ จ้ะพี่น้องวันนี้พาไปพาพี่น้องมากินข้าวปลาจ้ะอาหารที่เตรียมมานะคะเนาะมีไก่ทอดให้เด็กๆนะคะสลัดปลาใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีหมูทอดนะคะ เอ่อไส้กรอกเนาะจ้ะเอ้ยฮอทดอกเนาะจ้ะเนาะ อาหารพ่อใหญ่จ้ะของตีก็จะมี
Coleslaw.
เอ่อ น้ำพริกน้ำพริกเห็ดมันปูจ้ะตีตอนนั้นมานะคะเนาะข้าวเหนียวแล้วก็มีอ่าผักที่เก็บมาเนาะจ้ะเนาะผักสลัดค่ะแล้วก็มีผักกระเทียมป่าจ้ะ เด็กหน่อยก็เล่นน้ำกันค่ะ หน่อยมันเลยหิวจ้ะคุณตีจะกินก่อนนะจ๊ะเนาะคุณหิวข้าวแล้วจ้ะ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
<laughs> มาเด้อจ้ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะแซ่บๆจ้า มาจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆค่ะ บนเห็ดท้องตีเห็ดมาจ้ะ ก็ผักสดๆกินไหมเผ็ดนะ
รู้แล้ว
โอ้ <laughs> มาจ้ะพี่น้องมานี่ผักที่ตีเก็บมาจ้ะ หน่อยเดี๋ยวน้ำกัน ห่อข้าวเหนียวมาจ้ะเนี่ย
Oh, they shouldn't go under. Look.
อืม
Then they're gonna be.
ไรกับบางแสนเนาะ
Huh?
ไรกับบางแสนหัวหิน กันกับหัวหินแล้วจ้ะบรรยากาศเนาะ โอ้ อันนี้หมูพี่นายถอดมาจ้ะ
That's not
เดี๋ยวเอามา
no.
โอ้ผมน้องเอ้ย ล่มค่ะ เอาเทียมปลาเก็บมาเหมือนกันนะพี่น้อง เห็ดอร่อยมาก นี่ค่ะ ดอกมันเป็นสีพี่น้องเด้อ อืม มันจะขึ้นตามบริเวณเอ่อ ใต้หาดบริเวณอ่าทะเลจ้ะ บนโคกก็มีแต่ว่าแห่งเป็นพื้นที่รอบๆทะเลเนาะ จะมีผักอันนี้ขึ้นจ้ะ
Nei, this one has
อ๋อ
seven.
เออเออ
What?
สุด เปียก แอปเปิ้ล
Ja. Seven. And Trondheim something gram.
อืม One box
One.
โอ้
Det var en litt på den
จ้ะพี่น้องหน่วยหมดเตะจ้ะ อยู่นี่จะสุกแล้ว อีกประมาณอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งน่าจะสุกแล้วจ้ะ หลายเลยค่ะเห็นบ่ เนี่ยบักหลายเลยปีนี้ดกเด้อค่ะ ได้เก็บหมดเตะนะย้อนนะ อืม เยอะมาก เดี๋ยวค่ะเกิดว่ามีโอกาสประทานอีกสิพามาเก็บจ้ะ หลายอยู่จ้ะ ปีก็จะพาได้หน่อยกลับบ้านแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวเขามาผ่อนคลิปนั้นนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะเด้อคลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ